ทำไมล่ะกุ้ยช่าย นี่ค่ะไอเป็ด นอนกันจ้ะ พี่เต็ม มานี่อะไรนี่นี่ใครนี่ใคร นี่ใครฮะ ปันปรือ ฮะกอย่า ฮะกอย่า มึงก็อีงับอย่างเดียวนี่ เออนะมันอีงับอย่างเดียวเลยเนาะ ตัวเองทำเปื้อนนั้นได้นะแต่เปื้อนอย่าไปแตะตัวเองนะ ถ้าเพื่อนแตะมันนี่โอ้ย เป็นเรื่องเป็นราว เนาะ มันร้ายนี่นางงามนี่ นี่จะกลับเข้ากรงกันได้ยังคะมาใส่ยาตามากินยานี่ฮะ กลับเข้ากรงกันได้ยังน่าเอ็นดูเหมือนกันแหละมันเบื่อ ดวงตาก็สดใสแล้ว ไอ้กอย่า ไอ้นี่ก็อีกินแหละล่ะแหละไอ้ขี้โลงนี่ ไอ้หนูแดง เอ๊ะกินอะไรล่ะเราวันวันนึง นี่ก็ออนนี่แท้นี่เออกลัวแม่ไม่รักเออกลัวแม่ไม่รัก อ่ะนวดนวดนวดอ่ะนวดนวดนวดอ๋อ นวดให้เป็ดนะ โอ้กุ้ยช่ายนวดให้เป็ด ที่จมูกดำๆนี่เป็นสีเขานะคะไม่ใช่เป็นขี้มูก <laughs> เตรียมตัวกลับเคหสถานค่ะ เตรียมตัวกลับเคหสถานกันนะคะ นะคะ ได้แล้วแหละออกมายืดเส้นยืดสายได้แล้วพอแล้ว โอ้สุดหล่อของแม่เนาะพี่บุญเต็ม ดูมันดูมัน <laughs> กอย่า เล่นกับน้องไหม เล่นกับน้องไหม อ๋อนั่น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 ถ้าเพื่อนมันทำเพื่อนนั้นได้นะแต่เพื่อนอย่าไปต้องอย่าไปแตะมันนะเป็นเรื่องทันทีเลยแหละถ้าเพื่อนแตะมันนั้น ราอย่างแรงนี่ ตัวเองแย่เพื่อนแย่ได้ <laughs> ไป แม่เก็บเด็กๆสองดำนี้เข้ากรงก่อนค่ะ ออกมายืดเส้นยืดสายแล้วใส่ยากินยาแล้ว ถึงเวลากลับสู่เคหสถานวิมานทอง <laughs> เอ้ยตบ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  นั่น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  เอาละเอาละเอาละ มันร้ายจริงๆเนี่ยไอ้กอย่านี่ ยังเหลือไอ้แสบอีกตัวหนึ่งถ้าไอ้แสบอยู่ในห้องนี่โอ้โห เดี๋ยวเข้าหน้าเข้าตากันอีก เดี๋ยวโดนน้อง เออหลีกซะหลีกซะ หลีกซะ <laughs> พอจะเก็บเข้ากรงมันก็เพลินอีกไอ้ เออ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 นั่นแหละเออไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอมอย่ายอมมันแหละเผื่อนั้น ให้หนาไว้ก่อนนี่ เดี๋ยวดูมันเดี๋ยวดูมันทำมันคิ้วอะไรลูกฮะ อะไรผัดพริกมาทำอะไรกัน ฮะเขาทำอะไรกัน อ่ะไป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 ลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้นไปไป